จงตั้งใจฟังให้ดี เพราะสิ่งที่กำลังจะบอกต่อจากนี้ คือเลขนำโชคเฉพาะของคนลายมือกากบาท ที่อาจนำพาชะตาชีวิตคุณ ให้เปลี่ยนจากคนธรรมดา สู่คนที่ได้จับเงินหลักแสนหลักล้าน หรือแม้แต่ผู้ถูกรางวัลใหญ่ที่ไม่เคยคิดว่าจะเป็นตัวเองมาก่อน ในทุกยุคทุกสมัย หมอดูเกจิอาจารย์ผู้มีญาณหลายคน ต่างพูดตรงกันว่า เส้นกากบาทบนฝ่ามือ เป็นเครื่องหมายพิเศษที่ฟ้าให้มาเฉพาะบางคนเท่านั้น และคนที่มีเส้นนี้จะมีเลขบางตัวที่สั่นรับกับพลังบุญ พลังโชค เหมือนถูกตั้งค่าเอาไว้ตั้งแต่ชาติภพก่อน และวันนี้ผมจะเปิดเผยให้คุณฟังทั้งหมด ทำไมคนมีลายมือกากบาทถึงมีเลขประจำตัวจากฟ้า ในศาสตร์ลายมือแบบโบราณ เส้นกากบาทไม่ใช่แค่เส้นธรรมดา แต่เป็นเส้นที่เกิดจากพลังงานสองเส้นใหญ่ชนกัน บอกถึงโชคชะตาที่ไม่ธรรมดา คนมีบุญแต่เคยผ่านดวงหนัก แต่ฟ้าจะเปิดให้ในจังหวะหนึ่งของชีวิต หมอดูโบราณเชื่อว่า คนที่มีเส้นนี้ คือคนมีพลังรับเลขดีได้เร็วกว่าใคร มีญาณรับการเปลี่ยนพลังของตัวเลข ทำให้เลขบางตัวช่วยเปิดโชครับเงิน และเลขบางตัวช่วยกันเคราะห์หนัก จึงไม่น่าแปลกที่หลายคนมีเส้นกากบาท มักถูกหวยแบบไม่ตั้งใจ ได้โชคจากคนอื่น หรือได้เงินก้อนแบบที่คาดไม่ถึง จงตั้งใจฟัง เพราะเลขที่เป็นเลขนำโชคเฉพาะของคุณอยู่ถัดจากนี้แล้ว ห้าเลขนำโชคที่คนลายมือกากบาทต้องมีติดตัว เลขที่หนึ่ง เลขเก้า เลขบุญคุ้มครอง เลขเก้าคือเลขของครูบาอาจารย์ เลขแห่งความก้าวหน้า และเป็นเลขที่ช่วยให้คนลายมือกากบาท พลิกชีวิตจากติดลบเป็นบวกได้เร็วที่สุด คนที่มีเส้นนี้หากพกเลขเก้าไว้ เช่น เลขรถ เลขมือถือ เลขกระเป๋าสตางค์ หรือใช้เลขเก้าในการเสี่ยงโชค มักจะเจออัศจรรย์แบบไม่คาดคิด เหมือนมีใครผลักดันอยู่ข้างหลังตลอดเวลา เลขที่สอง เลขเจ็ด เลขของฟ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เลขเจ็ดเป็นเลขโบราณที่ว่ากันว่าช่วยเปิดประตูฟ้า เปิดโชคใหญ่ โดยเฉพาะโชคลาภที่มาจากสิ่งที่มองไม่เห็น หลายคนที่ได้รางวัลใหญ่ มักมีเลขเจ็ดเกี่ยวข้องในช่วงนั้นเสมอ คนลายมือกากบาทขึ้นชื่อว่ามีพรหมลิขิตคุ้ม และเลขเจ็ดคือเลขที่เสริมพลังนี้ให้แรงขึ้นมาก เลขที่สาม เลขแปด เลขเงินก้อน เงินแบบฉับพลัน เลขแปดหากอยู่กับคนทั่วไปอาจหมายถึงภาระ แต่ถ้าอยู่กับคนที่มีเส้นกากบาท เลขแปดจะกลับด้านจากเคราะห์เป็นลาภ จากร้ายเป็นดี กลายเป็นเลขที่นำเงินก้อนใหญ่ เงินแบบสายฟ้าแลบ เงินแบบที่ไม่เคยคาดฝันมาก่อน เลขที่สี่ เลขห้า เลขแห่งปาฏิหาริย์กับชีวิต เลขห้าคือเลขแห่งปัญญาและบุญญาธิการ ใครมีเส้นกากบาทในมือ หากใช้เลขห้าประกอบชีวิต จะเจอความคุ้มครองอย่างชัดเจน แคล้วคลาด เป็นมงคล รวมถึงเป็นเลขที่เปิดทางให้ลาภจากคนไกล หรือลาภแบบไม่ตั้งใจ เลขที่ห้า เลขศูนย์ เลขจักรวาล เลขศูนย์หากอยู่กับคนไม่มีพลัง ชีวิตอาจว่างเปล่า แต่กับคนที่มีเส้นกากบาท เลขศูนย์คือช่องว่างที่ฟ้าใส่โชคเข้ามาแทน เป็นเหมือนภาชนะว่างที่พร้อมรับสิ่งดี โดยเฉพาะลาภก้อนใหญ่แบบฟ้าประทาน เลขชุดพิเศษ เฉพาะคนลายมือกากบาทเท่านั้น เลขชุดนี้ไม่ใช่เลขทั่วไป แต่เป็นเลขที่หมอดูโบราณใช้ในพิธีเปิดโชคสำหรับคนมีเส้นกากบาทโดยเฉพาะ ใช้เพื่อเสี่ยงโชค หรือพกเป็นเลขประจำตัวได้ จงตั้งใจฟัง ชุดเลขบุญเปิดทาง เก้าเจ็ด เจ็ดเก้า ห้าเก้า เก้าห้า ใครพกชุดนี้ชีวิตจะเริ่มเบาขึ้น อุปสรรคหาย เงินเริ่มไหลเข้า ชุดเลขลาภก้อนใหญ่ แปดเก้า เก้าแปด แปดศูนย์เก้า เก้าศูนย์แปด แปดเก้าศูนย์ เป็นเลขที่มักเกี่ยวข้องกับคนถูกลอตเตอรี่ เงินแบบได้มาเร็วได้มาทีเป็นก้อน ชุดเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดห้าศูนย์ เชื่อว่าช่วยดึงโชคจากพลังที่มองไม่เห็น ดึงโอกาสให้เดินเข้ามาแบบปาฏิหาริย์ จังหวะเวลาเสี่ยงโชคของคนลายมือกากบาท หมอดูหลายสำนักย้ำตรงกันว่า คนมีลายมือกากบาท ต้องไม่เสี่ยงโชคบ่อย แต่ให้เสี่ยงเป็นช่วง ช่วงที่เหมาะที่สุดคือ หนึ่ง ก่อนนอนคืนวันพระ สอง หลังตื่นนอนวันโกน สาม คืนที่ฝันดีเกี่ยวกับน้ำ ไฟ หรือของศักดิ์สิทธิ์ สี่ คืนที่รู้สึกจิตนิ่งผิดปกติ หากในช่วงนี้คุณเห็นเลขใดสะดุดตา หรือเห็นเลขซ้ำๆ ให้เชื่อว่าฟ้าส่งสัญญาณ เคล็ดสุดท้ายที่คนลายมือกากบาทต้องทำ เคล็ดนี้หมอเกจิจะสอนเฉพาะคนมีเส้นกากบาทเท่านั้น ก่อนจะเสี่ยงโชค ให้วางมือข้างที่มีเส้นกากบาทแตะที่กระเป๋าสตางค์เบาๆ แล้วให้ว่าคำในใจว่า ด้วยบุญเก่าของข้าพเจ้า ขอให้เลขนำโชคเปิดทางให้เงินไหลเข้ามาเท่าที่กรรมดีของข้าพเจ้าจะรับได้ เคล็ดนี้เชื่อว่าช่วยปลุกพลังเส้นกากบาท ให้ดึงดูดเลขดีเข้ามาหาตัวเอง ถ้าคุณฟังคลิปนี้มาถึงตอนนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เพราะญาณของเส้นกากบาท ดึงให้คุณมาเจอคำทำนายนี้ เพื่อเตือนให้คุณรู้ว่า จังหวะชีวิตของคุณกำลังจะเริ่มต้นช่วงเปิดรับโชคใหญ่แล้ว หยิบเลขนำโชคเหล่านี้ไว้ พกติดตัว และใช้ด้วยความตั้งใจดี คุณอาจเป็นอีกหนึ่งคน ที่ปีนี้ได้จับเงินก้อนใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัว ใครที่มีลายมือกากบาท ขอให้โชคใหญ่ไหลเข้าหาคุณตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถ้าคุณอยากแบ่งบุญต่อ ช่วยแชร์คลิปนี้ไว้เป็นการเปิดทาง ให้โชคเข้าหาคุณเร็วยิ่งขึ้น ขอให้รวย ขอให้สำเร็จ ขอให้ถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ตามวาสนาบุญที่คุณมี
เพราะคนที่เลื่อนคลิปนี้มาไม่ใช่บังเอิญ แต่เป็นวาสนาเขี่ยให้มาเจอ โดยเฉพาะคนที่มีเส้นกากบาทบนฝ่ามือ ขอให้คุณตั้งใจฟังให้ดี เพราะช่วงนี้คือ จังหวะทองที่ฟ้าเปิดเร็วที่สุดในรอบหลายสิบปี ใครที่มีลายมือกากบาท ช่วงต่อจากนี้ งานพุ่ง เงินพุ่ง ชีวิตเปลี่ยนเร็วแบบไม่ทันตั้งตัว หลายคนอาจจะเคยรู้สึกว่าทำดีแทบตายแต่ไม่ขึ้น เหนื่อยมาก แต่รายได้ไม่สมกับความพยายาม เหมือนโชคชะตากดทับอยู่ตลอด แต่เชื่อหมอเถอะครับ จังหวะนั้นมันหมดไปแล้ว และตอนนี้แหละ คือช่วงบุญส่งให้ชีวิตคุณก้าวกระโดดครั้งใหญ่ แบบไม่ต้องรออีกหลายปี แต่จะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คิดมาก ความลับของเส้นกากบาทที่หลายคนไม่รู้ ในศาสตร์ลายมือเก่าแก่กว่า สองพัน ปี เส้นกากบาทไม่ใช่เส้นธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของผู้ถูกเลือก หมายถึงคนที่มีแรงบุญใหญ่คอยผลักดัน แม้ชีวิตจะเหนื่อยก่อนสำเร็จ แต่พอถึงช่วงที่ฟ้าเปิดเมื่อไหร่ คนมีเส้นกากบาท มักจะพุ่งแรงกว่าคนอื่นเป็นสิบเท่า ครูบาอาจารย์หลายองค์เคยบอกไว้ตรงกันว่า ผู้มีเส้นกากบาท คือผู้ที่บุญเคยสร้างไว้ในอดีตชาติ พอถึงเวลาบุญจะส่งให้สำเร็จเร็วผิดปกติ และดวงชะตาจะเปลี่ยนแบบข้ามคืน นี่ไม่ใช่คำพูดเกินจริง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนจำนวนมาก และตอนนี้คือรอบของคุณแล้ว งานการเงินจะก้าวกระโดดเร็วแบบไม่ทันตั้งตัว หนึ่ง การงาน ฟ้าเปิดชนิดที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ในช่วง สามสิบถึงเก้าสิบ วันนี้ เส้นกากบาทจะเด่นขึ้นในพลังชีวิต ใครที่ทำงานประจำ เตรียมเจอเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตเร็ว เช่น ได้เลื่อนตำแหน่งกระทันหัน ได้รับมอบหมายงานใหญ่ที่สร้างชื่อเสียง เจอคนเห็นความสามารถ ได้เปลี่ยนสายงานไปงานที่รายได้สูงกว่าเดิมหลายเท่า หลายคนจะรู้สึกเหมือนอุปสรรคหายไปเอง จากเดิมติดขัดทุกอย่าง แต่ตอนนี้หนทางจะไหลลื่น เพราะเป็นช่วงที่ฟ้าเปิดให้เดินหน้าเต็มกำลัง สอง คนทำธุรกิจ รายได้มาเร็ว ออเดอร์เข้าไว ธุรกิจที่เคยเงียบจะเริ่มคึกคักขึ้นแบบผิดหูผิดตา ลูกค้าเก่าเริ่มกลับมา ลูกค้าใหม่อยากซื้อซ้ำ เงินเริ่มหมุนเร็ว กำไรเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด บางคนจะได้จังหวะขยายกิจการ บางคนจะได้คู่ค้าดีๆเข้ามา บางคนปิดดีลใหญ่ที่คาดไม่ถึง ทั้งหมดนี้มาจากพลังของคำว่า บุญส่ง สาม การเงิน เงินก้อน เงินฟลุก เงินตอบแทนโชคชะตา ความโดดเด่นที่สุดของช่วงนี้ก็คือ เงินก้อนมาเร็วแบบตั้งตัวไม่ทัน มีเกณฑ์ได้เงินจากโบนัส ค่าคอมมิชชั่น โครงการที่ทำไว้นานแล้ว เงินจากการลงทุน หวย โชคลาภแบบไม่ทันตั้งตัว นี่คือช่วงที่เงินจะไหลเข้ามาเร็ว และไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่จะเข้ามาเป็นช่วงยาว คนลายมือกากบาทต้องจำไว้ว่า เมื่อถึงจังหวะบุญส่ง ทุกอย่างจะเกิดขึ้นเร็ว และจะดีขึ้นเรื่อยๆ เหมือนถูกดึงขึ้นด้วยพลังที่มองไม่เห็น หลายคนเคยสงสัยว่าทำไมคนลายมือกากบาทจึงพลิกชีวิตเร็วผิดคนอื่น คำตอบคือ เส้นกากบาทคือพลังตัดกรรมบางชนิด เป็นเส้นที่สะท้อนว่าเจ้าของมือเคยทำบุญใหญ่หรือช่วยเหลือผู้อื่นไว้มากในอดีตชาติ แม้จะผ่านช่วงตกต่ำ แต่พอถึงเวลาที่บุญส่ง จะเหมือนมีประตูที่ถูกล็อกไว้ อยู่ดีๆ ก็ถูกเปิดออก ทั้งงาน ทั้งเงิน ทั้งโอกาส มันไหลทะลักเข้ามาพร้อมกัน สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ จึงเป็นสิ่งที่เรียกว่า ชีวิตเปลี่ยนในข้ามคืน จากเดิมติดลบ กลับมามีเงิน จากเดิมถูกมองข้าม กลับมามีคนยกย่อง จากเดิมไม่มีโอกาส กลับมามีผู้ใหญ่คอยสนับสนุน และจุดนี้เองจะเป็นจุดที่ชีวิตคุณพุ่งขึ้นชัดเจน สัญญาณว่าบุญกำลังส่งและฟ้ากำลังเปิด อยากรู้ไหมว่า ช่วงนี้คุณกำลังเข้าสู่โหมดพุ่งแรงจริงไหม ให้เช็คสัญญาณต่อไปนี้ หนึ่ง มีเรื่องดีเล็กๆเข้ามาเร็วๆ เหมือนโชคเล็กเข้ามาแบบไม่ตั้งใจ เช่น ได้เงินคืน ได้ของแถม มีคนนึกถึง สอง คนที่ต่อต้านกลับมาพูดดีด้วย นี่คือสัญญาณว่าอุปสรรคกำลังคลี่คลาย สาม อยู่ๆมีงานเด้งเข้ามาเอง งานที่หายไปกลับมา งานที่ไม่คิดว่าจะได้กลับได้ สี่ ใจสงบขึ้น ทั้งที่ชีวิตยังยุ่ง นี่คือสัญญาณทางจิตวิญญาณว่าบุญกำลังเปิดทาง ถ้าคุณกำลังมีสัญญาณเหล่านี้ จงรู้ไว้เลยว่า บุญส่งมาถึงคุณแล้วอย่างเต็มกำลัง ถ้าคุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้ ขอให้จำประโยคนี้ไว้ คนลายมือกากบาท เมื่อฟ้าเปิด บุญส่ง ชีวิตจะดีเร็วแบบไม่มีอะไรมาหยุดได้ ต่อจากนี้ไป สิ่งที่ปิดจะถูกเปิด สิ่งที่ขวางจะสลาย สิ่งที่เหนื่อยจะได้รับผลตอบแทน เพราะนี่คือช่วงเวลาที่จักรวาลกำลังจัดเส้นทางใหม่ให้คุณ เส้นทางที่มั่งคั่งกว่าเดิม มั่นคงกว่าเดิม และเร็วกว่าเดิมมาก ชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยน และจะเปลี่ยนแบบข้ามคืน ขอให้คนที่มีเส้นกากบาทบนฝ่ามือ ได้พบเจอแต่ความสำเร็จ เงินก้อน งานดี โอกาสที่วิ่งเข้ามาไม่หยุด ใครที่ฟังคลิปนี้แล้ว ขอให้บุญใหญ่ที่คุณเคยทำไว้ ส่งผลให้ชีวิตคุณพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ฟ้าเปิดทาง ให้โชคลาภหลั่งไหล การงานก้าวกระโดด และชีวิตดีขึ้นแบบเห็นผลจริง ขอให้คำทำนายนี้เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของคุณ สาธุ อนุโมทนา บุญส่ง ฟ้าเปิด ชีวิตเปลี่ยน